สวัสดีสมาชิกทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จะพามาเล่นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมน่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ หลายคนอาจจะเคยเล่นแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นพร้อมๆกันกับเกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่า Battle Bay นะฮะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MOBA นะครับกึ่งๆก็ได้ประมาณนั้นนะครับ จะเป็นการ ต่อสู้นะครับบนทะเลนะครับ จะเป็น แบ่งทีมกันนะครับ ทีมละ5นะครับ ต่อสู้กันแบบว่ายิงยังไงก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้ฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ ตายให้หมดแล้วเราก็จะชนะนั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็ยังจะมีในส่วนของระบบในการอัปเกรดอาวุธต่างๆนะครับ เพื่อให้ เรือของเราเนี่ยนะครับ แข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ก็ยิงแรงขึ้นเคลื่อนเร็วได้เร็วขึ้นหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมยังไงเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันเนาะนะครับ โหลดไปเล่นกันได้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมันให้โหลดเป็นผ่านทาง บางประเทศเท่านั้นเองนะครับ โดยโหลดผ่านทาง APK นะฮะณตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ APK แล้วนะครับ เพราะว่ามันแบ่งมาให้โหลด ไม่ใช่แบ่งมาให้โหลดดิ มันมีให้โหลดใน store ของไทยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะหาโหลดได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ชื่อเกมก็โหลดได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับว่าไปดูกันซิว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไงเนาะมันน่าเล่นขนาดไหนละกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ผมตอนนี้ผมเล่นไปอยู่ที่เลเวล3นะครับ ก็ได้ทดลองเล่นไปสักหน่อยแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวไป battle กันหน่อยดีกว่านะครับ เอาเลย มันจะแบ่งทีมให้เองนะครับ มันจะแบบว่าคัดสรรเอาคู่ต่อสู้มาให้เราเองนะฮะแล้วก็คนในทีมด้วยนะครับผม ไปครับ นี่ฮะนี่คือฝั่งทีมผมนะครับ ทีมผมจะเป็นสีเขียวนะ ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยนะตอนนี้เนี่ยนะครับ ตอนเราเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจะมี skill ให้ใช้อยู่แค่ไม่ใช่ skill ดินะครับ มีอาวุธให้ใช้อยู่แค่อันเดียวนะครับนะตอนนี้เรามี2แล้วนะครับ โอเคต้องไปใกล้ๆก่อน ยิงใกล้ๆ โอเค ยิงครับโอ้ยไม่โดนว่ะ ยิงนี่โอ้โหโดนนิดเดียวเฮ้ยเรือเหมือนกับว่าเรือมันไม่ธรรมดานะ เรือมันแข็งแกร่งเหมือนกันนะนี่แน่อุ้ยอุ้ยมันเห็นผมแล้ว มันยิงมาโดนว่ะ มันจะมาหาผมเนี่ย นี่ โอ้โหจะมาใช้ต่อสู้กับเราเหรอ จัดไปนี่แน่ ความโกรธเพิ่มขึ้น ความโกรธเพิ่มขึ้น ลำนั้นลำนั้นลำนั้น เพื่อนลำนี้ก็ได้ มา เอาไปกิน นี่โอ้โหโดนน้ำเสียดายว่ะ นี่โอ้โหยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิด ตามครับตามครับ เราต้องอุ้ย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  ระวังโดนระวังโดน มันหนีอะดิ เดี๋ยวผมจะตามลำนั้นไปฮะ มันหนีครับ นี่ เรียบร้อย ชื่อผมขึ้นเต็มจอเลย ผมคิวเอง เย่ไปเลยไปเลยไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้โหมันคิวเรียบร้อยแล้วโอเค อย่างไวครับสำหรับเกมนี้ชนะแล้วเรียบร้อย ยังอยู่ครบทุกคนเลย เย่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  เอาละครับ กดเรียบร้อย กดออกไป เดี๋ยวเราไป รับของรางวัลสักหน่อยนะฮะ ผมยังไม่ได้รับเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะครับ โอ้อะไรเนี่ย อะไรอัพขึ้นมาเนี่ย อ๋อไม่ใช่อัพ มันเป็นแบบว่าเราเล่นครบอะไรจำนวนอะไรของมัน มันก็จะ ให้พวกของรางวัลอะไรพวกนี้มาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวกดมาที่ซองจดหมายก่อนมันคืออะไรเอ่ย แจ้งเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นระบบในส่วนของตัวเกมนะครับ ดูซิอันนี้คืออะไรบ้าง โอเค เคลมไปเลย เรียบร้อย เคลม เคลมให้หมดครับ เคลมให้หมด อันนี้ยังเคลมไม่หมดเลย นี่ เคลม โอเค เรียบร้อยครับ กดลงมา มีอะไร นี่ มี quest ด้วยนะฮะ นี่ ตอนนี้เรายังทำไม่เสร็จในภารกิจของ quest นะครับ ถ้าเราทำเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะฮะ มาดูที่ตัวละครของเราก่อนนะ เราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะตอนนี้โอเคได้ อันนี้ได้ ได้เท่านี้แหละ แล้วก็ตัวละครของเราครับ train สามารถ train ได้นะฮะ train ครับ train นี่ โอเค ใช้เวลา train ประมาณโอ้โห2 ชั่วโมง อีกยาวไกลมากครับ ก็เราจะสามารถใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มัน train เสร็จไวขึ้นนะฮะ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ เฮ้ย มีคนไทยพิมพ์มาเว้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูดิ มันพิมพ์มา <laughs> อันนี้เกรียนไทยนะครับ เกรียนไปได้ทั่วเลยฮะ กดเคลมครับ เล่นรายวันนั่นเองฮะ ดูซิว่าได้อะไร ว้าว ของเพียบเลย โอเค เย่ โอ้ ได้มา300เลยแหละ ใช้ไหมเนี่ย ใช้ดีกว่า นี่ เรียบร้อย เย่ อัปเกรดเสร็จแล้ว นี่ ผมใช้ไปเฉยๆนี่แหละ อยากใช้ มีอะไรมาเพิ่มแล้วนะตอนนี้ เย่ เราจะใช้ไหนวะ คือผมไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอก อ่านไม่ค่อยออก เฮ้ยแปลไม่ค่อยออกนะครับ ทั้งอ่านไม่ออกแล้วก็แปลไม่ออกด้วย <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ภาษาอังกฤษนี่บอกเลยว่า น้อยมาก เฮ้ย มันอัปเกรดอีกได้นี่หว่า นี่ดูเรือของเรา นี่อัปเกรดอาวุธพวกนี้ก่อน อัพเข้าไปนี่แน่ เงินเรามีก็เยอะพอสมควรนะ เย้อัพไปอีกนี่ อัพอีกนะ เย้มันต้องใช้นี่ด้วยนี่หว่าเวลาอัพอะ โอเคอัพให้หมด อันนี้นะครับปืนของเราอัพอีกนี่ ผมไม่สนแหละว่าอะไรยังไงนะครับเอาให้มันถึง4ก่อนแล้วกันประมาณนี้ อันนี้ก็ overboost เรือนี้เราก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ต้องอะไรยังไงบ้าง ถ้าซื้อล่ะมันจะเป็นยังไง โอ้ต้องใช้10,000เอ้ามีอยู่เยอะเลยซื้อได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเรือที่ผมมีนะตอนนี้เนี่ย มันสามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนี่หว่านี่ อัปเกรดได้นะครับอัปเกรดเรือให้มันดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวดูเรือนี้ก่อน ความสามารถของแต่ละเรือนะครับแต่ละลำก็จะแตกต่างกันไปนะฮะก็เลือดก็จะมีเยอะมีน้อยก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันดีกว่านะครับขี้เกียจอัพแล้ว มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับตามนี้ ไปเลย Battle อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย เล่นแค่นี้ไม่สาแก่ใจครับโอ้มาแล้ว เราจะต้องรู้ทางหนีทีไล่นิดนึงนะฮะเราต้องแบบว่าพยายามที่จะแบบหลบหลีกให้ดีเวลาเล่นนะไม่งั้นก็ลำบากเราเหมือนกัน ไปเลย ลุย เฮ้ย เวลายิงก็ระวังคลื่นด้วยครับคลื่นมันสูงก็บางทีก็ยิงไม่โดน นี่จะบอกว่าเกมตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น ทางค่ายของเกม Angry Bird นะครับเขาทำขึ้นมานะค่ายเกมนั้นเลย มันก็จะออกมาแนวน่ารักน่ารักคล้ายๆ Angry Bird นะ อยู่ไหนวะ ดูในแผนที่ยังไม่เจอเลยครับนะตอนนี้ เจอแล้วโอ้ว้าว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  ยิงนี่แน่ อยู่ไกลๆไว้ก่อนยิงโอ้โหไม่โดนอีกว่ะ ทางนี้ ยิงนี่แน่เฮ้ยทีมผมเหรอ ทีมผมไปแล้วหนึ่งว่ะ โอ้ยโอ้ยเสียวเสียว ยิงมันโดนน้ำมาดิ พลาดพลาดผมพลาดเอง นี่โอ้โหแม่งโคตรแข็งแกร่งอะลำเนี้ย นี่ ยิงยิงมันยิงมันโอ้โหยิงแทบไม่โอ้โหไม่กระดิกเลย โอ้โหผมยิงมันไม่กระดิกเลยอะ เอานี่ไปกินโอ้ยไม่ใช่ เสียดาย โคตรเสียดายของอะ โอ้ย โอ้ยผมโดนเองแล้ว มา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  มังนี้มังนี้ โอ้ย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 เสียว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 เพื่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน นี่แน่ ว่าไงหนีไปไหนหนีไปไหนฮึ หนีไปไหน มันไส้มันไส้มันไส้เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วนะ เอาไปกินเอาไปกินนี่แน่โอ้โหลุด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 อีกนิดเดียวนี่ชื่อผมชื่อผม <laughs> โอ้โหมามามาลำนู้นครับโอ้โหอยู่ไกลมากฮะ เราต้องตามครับ โอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่ โอ้ไร้กาดเพื่อนใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว นี่เอามาดิใคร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 ยังไงใครยังไงโอ้ยอย่าเอาของเรานะ อย่าเอาของเราอย่าเอาของเราเราเอาเองนี่นะ เรียบร้อยเสร็จแล้วต่อไปครับเหลืออีกหนึ่งลำครับที่ยังลอยคอรอคอยเราอยู่ มาเราต้องไปจัดการมันอยู่ไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบนี่ไงเจอแล้ว มาครับเพื่อน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ฮะ อุ้ยอุ้ยมันยิงมาโดนผม รถ นี่แน่ นี่แน่ อาวุธ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้ดี เล็งเล็งเล็ง ไม่โดนหรอกอันเนี้ย รอขึ้นลงมาก่อนนี่ไงเล็งดิ โอ้ เอาอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอุ้ยทำไมมาบังเราล่ะเพื่อน หืม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเย้ชนะแล้วโบย <laughs> เอ๊3ดาวเนี่ย เจ๋งครับเจ๋งสุดยอดไปเลย ไม่แชร์ครับอันนี้ไม่แชร์เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเข้าไปเล่นนะ เดี๋ยวเข้าไป โหลดโหมด อืดโอดเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ่ย เคลม ว้าวได้เงินมาเพียบเลยเย่ เปิดได้อีกนี่คืออะไร ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะฮะเรียบร้อย ต้องเล่นอีกสักหนึ่งครั้งนะครับถึงจะ มันสาแก่ใจนะฮะ กดเคลมเรียบร้อยจ้า อึ๊บ มาดูซิเราจะอะไรยังไงอีกนี่ บวกอะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้บวก damage แต่อันนี้บวกอะไรไม่รู้อะ ช่างมันเถอะนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนแหละ ผมก็ไม่รู้สิ <laughs> เล่นไม่เป็นแหละนะครับก็ได้เท่านี้ เอามาเปลี่ยนใช้กับอะไรได้บ้าง อันนี้สีเหลืองเนี่ยดีกว่าป่ะไม่แน่ใจนะเอ้ย speed เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ speed แค่นี้เองนะครับ overboost เลยเอามาเปลี่ยนดีกว่าไหม เนี่ย เอาต้องถอดเหรอ โอเคถอดก่อนแล้วค่อยเอามาใส่อย่างนี้ อ้าว ทำไมอะครับทำไมใส่ไม่ได้อะครับ มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าสล็อตของไอเทมเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของโอเคครับป้องกัน อันนี้เป็นปืนที่เรามีอยู่เอามาใส่นะตอนนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่นะอ่ะ แต่อันนี้มันยังใส่ไม่ได้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับถึงใส่ไม่ได้ มันก็ต้องเอานี้ใส่ก่อนอีกที ใส่ไปก่อนนะ ถ้าถอดอันนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ใส่ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ใส่ได้ปะใส่ไม่ได้ เหมือนกันครับเหมือนกันแสดงว่ามันต้องได้ทำอะไรก่อนสักอย่างถึงจะใส่ได้ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยยังไงใครที่เคยเล่นก็สามารถแนะนำได้นะครับแนะนำเพื่อนๆที่ แบบว่าโพสต์ใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อใครที่เข้ามาเห็นจะได้รู้นะครับจะได้มีความรู้นะตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันอีกดีกว่า เอาล่ะ quest ยังไม่มีอะไรอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ของรางวัลเข้ามาอีกแล้วไปกัน <coughs> มีคนไทยเพียบเลยครับตั้ง3คนเนี่ย มา รุย เย่ไปเลย เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะใช้เวลาทั้งหมดในการเล่นเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่5นาทีด้วยกัน นะตอนนี้ หาทีมก่อนโอ้ยเรือนี่ลำใหญ่ดีว่ะ เลือดผม500เลือดมันก็500นะครับ ฝั่งเรานะ แต่ฝั่งตรงข้ามผมไม่รู้ เจอแล้วฝั่งตรงข้ามเจอแล้ว เอาปืนนี้ไม่กินก่อนเลยมั้งไง นี่ก็เข้าไปบวกซะแบบว่า นี่นะ อุ้ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนนี่แน่ ปืนนี้ปืนนี้อุ้ยยอ ปืนนี้ปืนนี้ อุ้ยไม่โดน นี่ ตามตามตามเพื่อนอุ้ยหนักหนัก หนักครับเอาไปแดกอีกนี่เอาไปแดกอีกมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจอเอานี่ไปกินนี่แน่ เอาไปกินอีกไม่โดนว่ะ เอาล่ะ โดนแน่นี่โดนแน่โดนนิดเดียวไม่เป็นไรเอาไปกินอีก เสียดาย นี่ ว่าไงตามครับตามติดติดครับ ตามติดติดครับผม อุ้ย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 ยังไงเอาลำนี้ก่อนนี่ อีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวเท่านั้น มันหนีว่ะ ไม่ให้หนีนี่แน่ชื่อผมเต็มเต็มไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็มา ไอ้นี่ก็มา อุ้ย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 เหมาะมันนี่แน่โอ้โหชื่อผมโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ <laughs> เอาครับเอาครับนู่นนู่นนู่น อ้อมไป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 เพื่อนอ้อมไป อ้อมไปอ้อมไปโอ้โหมันระเบิดไปแล้วอะ เหลืออีกหนึ่งลำเท่านั้นโอเคชนะแล้วเรียบร้อยโอ้โหยังไม่ทันไรเลยกำลังมันเลยอะ โอ้โหโอ เค เจ๋งฮะ คิวได้ตั้ง3เนี่ยผมอะ <laughs> เย้ได้ของรางวัลมาแล้ว เคลมได้เหมือนกันนี่ ปึ๊บ มันคืออะไรก็ไม่รู้เปิดนี่เฮ้ยมีปลาเตอร์ด้วย เปิดฟรีได้ที่ไหนเปิดฟรีไม่ได้ ใช้ดาวอะไรเนี่ยเปิดเนี่ย จริงก็เปิดได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมเปิดเลยแล้วกันจะเก็บไว้ทำไมวะ ใช่ไหม นี่โอ้โห ของดีของดี ได้ของดีมาแล้ว เคลมให้หมดเคลมให้หมดนี่ ย่าเรียบร้อย ค่อยๆเล่นไปเรื่อยครับสำหรับเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ เก่งขึ้น ว้าว มันช่วยอะไรวะ ความสามารถมันมีอะไรหลายอย่างเหรอเนี่ย ไอเนี่ยคือแต่ละตัวนะครับความสามารถของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่า มันจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเนี่ย นะตัวนี้ก็สำหรับตัวนี้ก็มีความสามารถตามนี้นะครับอย่างที่เลื่อนดูเนี่ยนะฮะก็ผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนเก่งกว่ากันหรืออะไรยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องลองเล่นดูนะฮะ อันนี้ผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับผม เคลมไปอีกนี่แน่ แต่เงินตอนนี้เต็มแล้วอ่ะ ไหนมี quest อะไรให้เราทำอีกไหม นะตัวนี้ก็ไม่มี quest อะไรมากมายละ เงินก็จะเต็มหมดแล้วเนี่ย เอาไปเปิดใช้ทำอะไรได้อีกไหม ไม่ได้ โอ้ อ๋อมาแลกได้นะเนี่ย 2,000 แลกไอ้นี้ได้นิดนึงได้ทีละ2โอ้ยคุ้มไหมเนี่ย ดูตัวละครหรือว่าจะซื้อตัวนี้อีกดีวะ 6,200 ก็ไม่เยอะเนาะเฮ้ยไม่อะไรเท่าไหร่เลย สร้างไว้ก็ดีนี่ เห็นไหม เจ๋งกว่าเดิมด้วย ไงนี่ เอาดิ train ได้ train ได้10นาทีตัวนี้10นาทีครับ train ตัวนี้15นาที train ผมไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ไงเหมือนกันนะ train อีกนี่ ไปเรื่อยๆครับ โอ้เลเวล4แล้วนี่ ฮึบนี่ไง เราต้องเลือกนะว่าเราจะเลือกเอาวันไหน ประมาณนั้น เย่เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ บวก10บวก5บวก50บวกเลือด อยู่ที่ว่าคุณจะอัพอะไรครับ อัพอันนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อย ต่อไปนี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปได้ปะเข้าไปต่อสู้กันต่อ อีกสักแมตช์หนึ่งครับ อีกสักแมตช์หนึ่ง โอ้ ตอนนี้มีหลายทีมเลยครับ เอ้ย มีหลายชาติเลยนะที่อยู่ใน ทีมผม มา ไปกันเลยครับนะตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละประเทศ แต่เราก็จะสามัคคีกันโอเคไหมเพื่อน โอเคโอเคโอเค <laughs> ไปกันเลยไปกันเลย เอาแบบน่ารักน่ารัก ไปกันเลยไปกันเลย ลุยลุยลุย เจอแล้วเจอแล้ว น้องๆคนไหนที่เห็นแล้วเกมนี้สนุกเนี่ยโหลดไปเล่นนะครับ มันแน่นอนนี่ปืนนี้ไปกิน มาทำไมโอ้โหชอบบูเหรอ นายชอบบูใช่ไหม เอ้ยมันหนีว่ะ มันหนีไปไกลแล้วเนี่ย หนีไปไหน ไม่โดนอีก ไม่โดนนี่โดนโดนเต็มเต็ม เอาไปกินนี่แน่มาทำไม มาทำไมตรงนี้เพื่อน โอ้ยไม่โดน เล็งพลาดมันหนีชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะนี่อยู่นี่อยู่นี่เอาตามลำนี้นี่ไปกิน ปืนนู่นเลยโอ้ยอะไรเนี่ย มันไส้มันไส้มันเคี้ยวครับ เฮ้ยทีมผมก็ตายไปสองแล้วนะ เอานี่ไม่กินเอาไปกินอีกไม่โดน โอ้ยอุ้ยอุ้ย มันตามผมมาว่ะ ผมจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยลำนี้ลำนี้ลำนี้ ลำนี้ลำนี้ โอ้ยโอ้ย ระเบิดหมดยังเฮ้ยผมจะตายแล้วมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลังไม่เอานะ โอ้นี่ไง นี่ไง มันใกล้แล้วแต่ผมนี่โอ้ ไม่ รู้สึกว่าจะได้ทีมอ่อนครับรอบนี้ไม่เป็นไร เราต้องแก้แค้น ไม่ได้ไม่ได้ต้องแก้แค้น เสียใจ อะไรวะเนี่ย เสียดายจัง โอเค ไปต่อสู้อีกรอบไม่ยอม อีกรอบนี้รอบสุดท้ายดูซิว่าจะเป็นไงโอ้นี่คนไทยเยอะผมเชื่อว่าคนไทยเก่งครับเล่นเกม รับรองครั้งนี้ชนะแน่นอน <laughs> มา ลุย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  หุยเลยหุย ไปเลย ระวังหน่อยนะอย่าเข้าไปใกล้มากนะเพื่อนนะ น่าจะมีไมค์นะพูดถึง เหมือนเกม ROV อ่ะมีไมค์ด้วย อยู่ไหนกันวะ มาโผล่หน่อยสิ เจอแล้ว แต่มันไกลไปครับเล็งไปก็ไม่น่าจะโดนอุ้ยมันยิงมา อุ้ยโดนว่ะ ลำนี้ นี่ เอาไปกิน เอาไปกินโอ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยมันไกลไปแล้วเอ้ยมันใกล้ไปใกล้ไปอุ้ยผม ถอยก่อน ถอยก่อนนะ ถอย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเต็ม เดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ กลับเข้าไปหามันใหม่ เอาอย่างนี้ก่อน ใกล้ๆไปก่อนโอ้ยไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ยากยาก นี่ไงเอาไปกินนี่แน่ชื่อผม ลำนี้ทำไมมาอยู่ใกล้จัง ฮะ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราเราต้องไปช่วยครับ เราต้องไปช่วยไม่ได้เราต้องไปช่วย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่มา นี่แน่ มา มันหนีแล้วมันหนีมันหนี มันหนีฮะมันหนีจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนหืจะหนีไปไหน หนีไม่รอดหรอกบอกแล้วเป็นไงล่ะมา ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ยังอยู่ยังอยู่เอาไปกินนี่แน่ โอ้โหมันโดนน้ำเสียดาย เอาไปกินนี่ ตามไปครับตามไปตามไป ตามไปฮะเอาไปกินนี่เรียบร้อยเย่ เหลือมาลำนี้ อุ้ย เอาไปกินนี่แน่ นี่ โดนรุมแล้วเจ้า เจ้าโดนรุมแล้ว เจ้าโดนรุมแล้ว เจ้าไม่น่ารอด เอาลำนี้ก่อน ชื่อผมเอง มา เจ้า เจ้าอยู่ไหน เฮ้ย โดนไหมไม่โดนว่ะ อีกนิดเดียว โดนเต็มๆนี่ โอ้โห 5-0ครับ ขอโทษ ระดับนี้ <laughs> เย้ เรียบร้อย อุ้ย กลับมาทำไมเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปโหวตนะจ๊ะ เอาล่ะ เรียบร้อย ดูซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าผมเล่นเต็มที่แล้ว แล้วก็เงินเต็มที่ 80,000 แล้วด้วยนะ ตอนนี้นะฮะ นะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ใครที่อยากจะเล่นนะครับ เห็นแล้ว เฮ้ย น่ามันว่ะ น่าสนุกว่ะนะครับ ไม่เคยเล่น โหลดไปเล่นกันนะครับ สนุกแน่นอนนะฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งเกมนะครับ กับเกมนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีเกมอะไรมาแนะนำอีกก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ เอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับผม